คอนเมื่อคืนสนุก น่ารัก สดชื่น ใช้คำพูดพี่ป๊อป สดชื่น วันนี้สดชื่นจะได้เจอกันไง อืม นางดีดมาก คนโก้สนุกมาก แล้วใดๆคือ มันจะมีอะไรคือ ด้วยคอนน้องน้องจะหาอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจากการเต้นกันอะไรแบบเนี้ยกับพี่ป๊อป แล้วน้องก็บอกอยู่ว่า เดี๋ยวจะมีอะไรแปลกใหม่มาเล่นเรื่อยๆ พี่ป๊อปพี่ป๊อปแต่งเป็นอย่างนั้นอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะโชว์การแสดงดูเขาเต้นกันสิวงเขาไม่ธรรมดานะ ไม่ใช่ขี้ๆเด้อ เป็นทุกอย่างจ้า นักร้อง นักดนตรี แดนเซอร์ เป็นหมด น่ารัก สนุกมากทุกคนจบเร็วมากอะ ดูเพลินอะ ไม่อยากให้จบเลยอะ สนุก ดูความดีดของเธอก็ที่หนึ่งค่ะบอกเลย number one จริงๆเนาะ คือแบบ สดชื่นไง จะได้เจอเพื่อนวันนี้ไง วันนี้คอนคู่นะคะ วันนี้คอนคู่ คอนสุดท้าย คอนสุดท้ายของเดือนค่ะ คอนคู่ เพราะว่ามันมีเดือนละสองคอน เอ็นดูเรา ชิปคู่ ไม่เป็นไร แฮปปี้เหมือนเดิม
บางคน อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเออเด็กสวยเซ็กซี่ร้อนอย่างกับไฟเออแต่เราเป็นผู้ชายชอบเต้นกับไฟเออเอาไปเอาไปเอาไปเด็กกับไฟเอออยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเออ เซ็กซี่ฮอตอย่างกับไฟเออเอาเป็นผู้ชายชอบเต้นกับไฟเออเอาไปเอาไปเอาไปเห็นกับไฟเออเฮ้ย อยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเออ ชายชอบกับไฟเออเราเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเออเข้าไปเข้าไปเข้าไปได้กับไฟเอออยู่ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเออ เซ็กซี่ฮอตอย่างกับไฟเออเราเป็นผู้ชายชอบเล่นกับไฟเออเข้าไปเข้าไปเข้าไปเล่นกับไฟเออว้าว เป็นให้เธอทุกอย่างนอกจากนักดนตรีและเป็นแดนเซอร์ให้ด้วย
พี่ๆครับ พี่ๆครับ ส่งท้ายแล้วเด้อ ขอบคุณสถานที่แห่งนี้ครับผม วัดศรีนวลนะขอบคุณพระคุณเจ้าด้วยขอบคุณที่รักษาความปลอดภัยครับระบบเวทีเครื่องเสียง แล้วก็ขออนุญาตพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงด้วยแล้วกันนะครับ พวกเราผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยก่อนแล้วกันเด้อ ทำคนนี้ก่อนที่จะจากกันครับผม ฝากพวกเราริสแบนด์ลุกธนดลฝากเป็นเซี่ยวกันนี่นะพี่น้องเด้อเสียงมาเสียงมา
เอาซอยกันพี่น้องไอ้เสี่ยวไอ้ค่ำคืนนี้ มึงสู้มาตลอดเพื่อนเอ๋ยมึงสู้ตลอดแต่ว่าชีวิตมันสู้กลับ มึงอยากได้ดีอย่างหวังแล้วมันก็พังทุกละอย่าละให้สู้ งานยืดเดินเลยออกจูบเมียทิ้งนี้ไปไม่บอกโลกวันนี้ของมึงไม่สวยต้นตระกูลไม่รวยมันก็คงต้องสวยกันบ้างเรื่องธรรมดาเอาช่วยกันบ้างเพื่อนเอ
เอ้ย้มึงสวยไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ้ยขอแค่มึงบอกกูกูเหมือนเคยมึงก็เป็นเพื่อนกูคือเก่า
ย วันที่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจก็ไม่เป็นไรเพื่อนช่างหัวมันมึงนั่งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไม่ยอมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใครเป็นเพื่อนกันนะเขาเป็นกันจนตาย
บักเสียว
โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณที่มาหาสุภาขอบคุณที่มาตอนขอบคุณที่มาเต้นน้ำเด้อ ฝากวงน้อยๆวงน้อยๆวงน้อยๆลิสแอนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง จากวงแน่เด้อ เออเออ ลูกข้อเลยยอดลูกข้อว่ะ
ลูกขอเข้าชั้น
ติดจึง
โอ้
ติดจึง ติดจึงอายามาดึงหำค่อยค่อยบ่แม่นเด็กน้อยค่อยจากกาเดียงอะของค่อยไว้อะของค่อย ของค่อยมันบ่แม่นขี้เกียมค่อยจักกาเดียงอายามาดึงหำค่อย เสียขาดจังฟองจังแปงหอยต้องแต่งอยู่ในกางเกง ของค่อยมันบ่แม่นของไผ ของค่อยมันบ่แม่น
ของไพ่
จะเล็กจะแต่ละมันก็ของค่อยเองของค่อยมันบ่แม่นของไผ ของค่อยมันบ่แม่นของไผถ้าหากสนใจมองมาใน กางเกง Let's go มือนี้มือสันมันบอดีมันบอแฮปปี้บอโอเคชีวิตนางห่างก็พังเพมันลมมันเสขลาดมือมุกอ่อนจังได้ระบัดเนท่านลงจากนี้ซ้ำตายคืนชีวิตนางห่างบัดของคืนมันขมกว่าเหล่าขาวเสียวหักเอ้ย ชีวิตมีสุขมันก็ต้องมีเศร้ามีปูมีปลาก็ต้องมีน้ำเต้าอุปสรรคมีไว้เพื่อเราเก่าพันจะเป็นตำนานที่เก่าคันในวงหลับสมานตอนน้ำแข็งและสดาให้เราแก้วนี่เป็นตัวแทนกันสัญญามีมึงใดมีกูบังหันแต่มือนี้เอาซอยกัน
เพื่อนเอ้ยมึงสวยไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ้ยขอแค่มึงบอกกูกูเพื่อนเคยมึงก็เป็นหมู่กูคือเก่า
Let's go วันที่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจก็ไม่เป็นไรพื้นทั้งหัวมันมึงนั่งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปยอมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใครเป็นเพื่อนกันนะเขาเป็นกันจนตาย
เพลงชีวิตยังไม่เป็นเพื่อนใจคงไม่เป็นไรเพื่อนสันหัวมันมึงนั่นก็เป็นนั้นเดี๋ยวกูพาไปนอน
วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใครเป็นเพื่อนกันนะเขาเป็นกันจนตาย
บักเสียวเอ้ย